สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อทุกทุกคนเด้อ อ้าวเป็นจังได้ลาวพัฒนาวันที่สิบเก้ากันยายนเนาะ หกห้า ช่อง สิบหกพารวย chanel ได้แตกไปแล้วเนาะช่องของปู่ขุนได้แตกแล้วเด้อศูนย์เจ็ด คือว่า แตกไปแล้วศูนย์เจ็ด หวยก็ออก บนก็ออก เจ็ดศูนย์เก้า นั่นบ่วะ มึงก่อน บนก็แตกไปเจ็ดศูนย์เก้า ล่างก็ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ คือว่า อัน สี่ตัวก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าเนาะ สามตัวก็เป็นเจ็ดศูนย์เก้าแตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ เป็นจังไดพี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง ผู้เก่าผู้ใหม่ทั้งสปปลาวทั้ง ได้กะสิร่ำรวยกันทุกคนอยู่ดอกที่กะสิได้กันทุกคนอยู่ดอกเนาะแต่ว่าวิ่งบ่แตกเนาะวิ่งหนึ่งหาบ่แตก แต่ว่าแตกตรงๆจับคู่ วิ่งบ่เข้าวิ่งหลุด แต่ได้คู่อยู่ก็สิมีกำไรกันอยู่ดอกที่บ่ถึงขาดทุนกันดอกเนาะ ก็สิมี กำไรพอได้ค่าประตูค่า หมูค่าไก่กันอยู่ล่ะเนาะ เอฟ ซี ก็ได้คันผู้เขามาเบิ่งมาชม ของวันที่สิบเก้าคือมื้อนี้ละ มื้อนี้คืนนี้ละของวันที่สิบเก้า บาดนี้ของวันที่ยี่ ของวันที่ยี่ ยี่สิบเอ็ดนะบัดนี้เนาะ ยี่สิบเอ็ดกันยายน ของวันพุธมันสิเป็นหยังก็เข้ามาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมว่า สิเป็นตัวใด ของลาวพัฒนา เพราะว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ทั้งพี่น้องทั้งสปปลาวเข้ามาเบิ่งเข้ามา ให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆเด้อ แม่นปานใดก็ฮอดแต่ได้ร้อยกว่าคนหนึ่ง บัดช่องแอดมินเพิ่นมาเอาไปนำเพิ่นยังได้ สี่พัน ห้าพันได้หมื่น เป็นจังได๋คือบ่มาเบิ่งให้กันน้อ หาเที่ย คือบ่ได้ คือแอดมินเพิ่นมาเอานะเพิ่นมาเอานำปู่ขุนปู่ขุนได้ร้อยห้าสิบ <laughs> แอดมินเอา สามสี่หมื่นเป็นจังไดผิดกันแบบใด เป็นผู้เอาเลขให้หมู่แท้ๆคือบ่ได้จำหมู่ ชั่วโมงก็บ่ได้ มาเบิ่งมาซอยมาเชียร์ในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก่าใหม่ก็ได้ มาเชียร์มากดไลค์กดแชร์กดบอกต่อๆกันไปให้แน่ มาแชร์ต่อๆกันไปเด้อ เอาวันที่ยี่สิบเอ็ดสิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งมารับชมเด้อบัดนี้เด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนามันวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะบัดนี้เนาะ พัฒนา พัฒนา ลาวพัฒนา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กยหกห้า กย หกห้า หกห้า เลขเคียงบนล่างมี เลขเคียงมีเลขเคียงเด้อ เห็นบ่เลขเคียงเข้าจับ นี่เห็นบ่เลขเคียง อันจับ ผู้ใดหมุนเป็น ได้ถึงศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด เขาได้หมดโตเลยเลขเคียงเอา ของวันที่ยี่สิบสิเคียงให้ เอฟ ซี ถ้าว่า จับแม่นๆก็มาจับจากปูจับให้แล้วก็จับเอาก็ได้เด้อไปจับเป็นแม่นเลขเคียงเอาให้แล้วให้เบิ่งแล้วเป็น ที่ประจักษ์แก่สายตาเลยเลขเคียงมีตัวใดก็ได้อันสิเขียนลงแล้วนี่ละมีเลขเคียงนี่ละ ให้เขามาก็จับเอาเองก็ได้เลขเคียง มีศูนย์ มีหนึ่ง มีห้า มีหก มีเจ็ด มี แปด มีเก้า เอฟ ซี ก็สิว่ามีคือบ่สิบตัว เอาก็จับเอา จับแม่นเคียงให้แล้ว เคียงให้แล้วเฮ็ดให้เห็นแล้ว แต่มันบ่มีจักโตจังว่ากันเนาะ เอฟ ซี เนาะไปสิมาคอมเมนต์จังไดก็ได้ คันบ่มีอีหลีจังว่ากัน แต่บ่แตกวิ่งก็แตกจับคู่อยู่ก็ว่ากันบ่ได้เนาะ เฮ็ดให้เบิ่งไปแล้ว แต่เทวดาเพิ่นก็บอกบ่ถืกดอกลังเทีย ภาษาหยัง พระสงฆ์องค์เขาเจ้าคนเดินดินธรรมดาก็กินข้าวคือกัน ก็บ่ได้วิเศษวิโสมาแต่ไสดอก สิให้มาปักแม่นๆเลยก็ปักแม่นปานนี้ล่ะ แต่คนหนึ่งอยาก แกล้งกันอยากว่าให้กันซื่อๆดอกอ้าวบ่เป็นไรใหญ่ห่าง มาเบิ่งว่าสิจับคู่ตัวใด ไผสิคอมเมนต์จั่งใดก็แล้วแต่ดอก บุญกรรมมันมีจริง หนึ่งจับคู่ เก้า แปด เก้า แปดเก้า เก้าศูนย์ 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 ศูนย์ห้า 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 หนึ่งหก หนึ่งหก ห้าหก ห้าหก หกเจ็ด หกเจ็ดอืม หกเจ็ด เลขวิ่งกะ เลขวิ่งกะ วิ่ง แปดเก้า เอาไว้ใกล้ๆกันนั่นเสียเลขวิ่งเนาะ จังมึงง่ายๆนะเลขวิ่งแปดเก้า ลูด เอามาเบิ่งเด้อมาพิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี อยู่ทางประเทศสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นก็เข้ามาเบิ่ง คันแม่นก็ว่าแม่นเนาะก็เก็บ คอมเมนต์มาให้เห็นในเด้อมื้ออื่นเด้อผู้ใด เลขลาวของปู่ขุนผู้ใดได้ จังใดก็ได้มื้ออื่นปล่อยคลิปไปก็คอมเมนต์มาให้เห็นแน่ ว่าลาวเป็นจังใด ได้ค่าปลาทูค่า อืมไก่ ครับต้มปลานิ่นได้ต้มกินต้มปลานิ่นปลาทูกันบ่ แปดเก้า สามโตกะ หนึ่ง แปด เก้า สามตัว อืม หนึ่งแปดเก้าเลขวิ่งกะ แปดเก้านี่นะเนาะอ่านี่เอาแปดเก้าเอาขีดน้ำเงินไว้ ดูดไปรถเด้อแปดกับเก้า กลมเด่นกะแปดเก้า แปดเก้ากลมเด่น ตัวรอง ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า รองศูนย์ห้า สิบหกพารวย พารวย พารวย channel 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 ปู่ขุน ปู่ขุน เบอร์โทร โทรมาคุยได้แต่อย่าโทรมาถามเลข อย่าขี้คร้านเปิด ช่อง YouTube เบิ่ง ให้ไลค์แชร์ให้ได้ ให้ได้ชั่วโมงนำเพิ่นแหน่เปิดช่องแล้ว ให้ได้เปิดรายได้นำเพิ่นแหน่เด้อ ศูนย์หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด นี่คือเบอร์โทร โทรมาถามสาธารณ โทรมาถาม ว่าเป็นจังใดอยู่จังใดอยู่ไส ผู้คอมเมนต์มาว่าเฮ็ดอยู่ไสทำอยู่ไส ก็โทรมาถามเบิ่งสิบอกไปทางโทรศัพท์ บอกไปทาง YouTube บ่ได้ เดี๋ยวมันผิดกติกาเขาให้โทรศัพท์มาถามเด้อ เพื่อว่าทำอยู่ตรงไหนอยากรู้ก็โทรมา สิบอกที่อยู่ตำแหน่ง ที่กระทำ ไอ้ <coughs> YouTube อยู่นี่ก็ได้ เห็นโทรเห็นคอมเมนต์มาหลายเที่ยแล้วว่าทำอยู่ตรงไหนอยากรู้อยากรู้โทรมาถามเด้อ เพราะว่าสิอยู่ <coughs> ของ เบอร์นี่ละโทรมาโลด โทรมาถามสิบอกว่าอยู่ไสอยู่ไส ทำนินทินเกิดของหวยลาวฮานอยรัฐบาล ของสองสิบหกพารวย channel ของปู่ขุนอยู่หม่องใดจุดใดสิบอกให้สิบอกชี้ทาง ให้ว่าอยู่ไสอยู่ไกลอยู่ไกล อ้าวเขามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อ เอฟ ซี ผู้เขามาเก่าผู้เก่าผู้ใหม่ ผู้อยู่ทั้งสปปลาวอ้าวมื้อนี้ ของวันที่ยี่สิบเอ็ด ลาวพัฒนายี่สิบเอ็ดกันยายนคือวันพุธที่สิถึงพุนละ มื้อนี้ก็หัวตะวันจันทร์ ฮือมือฮือ ก็มีเลขบนล่างเคียงกัน ศูนย์หนึ่ง มีศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า จับคู่กันหนึ่งเก้า แปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ห้า หนึ่งหกหกห้าหกเจ็ด เลขวิ่ง รูดกะ แปดเก้า สามตัวกะหนึ่งแปดเก้า กลมเด่นกะแปดเก้า ร่องกะศูนย์ห้า เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมานั่นกะเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กันหลายๆเด้อ ที่ว่าลางคนบัดเลขแตก <laughs> แตกแล้วก็ว่าบ่ได้ซื้อบ่เบิ่งบ่ติดตาม ทางใดเลขมันออกดีอยู่ คน ถือว่าบ่มีดวงเนาะ คนผู้นั้นมือยาม ยามเลขออกบ่ได้ซื้อยามถูกบ่ได้ซื้อยามบ่ถูกมันก็เลขวิ่งก็ได้อยู่ ก็บ่ได้รับแหม เอาสำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อโชคดีกันมื้อ อื่นเช้าก็มีฮานอยต่อไปเบิ่ง ดูแลกันอีกต่อไปโดนๆก็ว่าให้ เอฟ ซี อยู่ดีสำบายอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคู่ทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละสวัสดี